มาแต่เช้า มาแต่มื้อคืนน่ะพี่น้อง ตก เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แต่ว่าคันตกทางพี้เพื่อให้ทางเหนือเพิ่นลดกะยอมอยู่เด้อล่ะเนาะ เพื่อให้ทางเหนือน้ำเขาเจ้าลด ว่าแต่ตกทางเฮาพี้ล่ะ อย่าไปซ้ำกันเถาะ ลิโตนกัน ประเทศไทยนำกันพี่น้อง อย่าไปตกซ้ำเพิ่นเถาะ ตกอยู่พี้ล่ะ มาแต่เช้าเลยฝน โอ้ย ว่าสิลุกไปเอาฝาหม้อ ตกมาอีกแล้ว ตกแต่มื้อคืนน่ะพี่น้อง แต่มื้อวานซะไป แต่มื้อวานประมาณบ่าย 2 ประมาณบ่ายโมงกว่าบ่าย 2 อะ จะมาหยุดอยู่ช่วงประมาณ 2 ทุ่มบ่ ทุ่ม 2 ทุ่มหยุด แต่ว่ารินค่อยๆ น่ะ ก็จนเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ ก็มาตก นี่เด้ บ่แม่นมื้อเด็กน้อยไปโรงเรียน มืดเบิด อันนี้มาตรงน้ำ น้ำมันย้อยลง มันย้อยลงมันเปียก ตกแล้วเป็นหนาวๆ หว่านอาหารกบเพิ่น แม่น มืดอึกคือเลย แม่ห่อขนมบ่ ห่อข้าวต้มบ่ ห่อมื้ออื่น มื้อฮือไปวัดตัดตองมื้อนี้ บุญข้าวสากพี่น้อง ฝนนะ มืดคัก มืด มืด บ่ทันได้กวาดเฮือนอยู่ เปียกมาก นี่ล่ะมันบ่ได้ถึงกับว่าตกแฮงแหม ตกพอเฮาเคิกนะพี่น้อง ตกพอเฮาเคิกทางไปทางมา มันมืดคักว่ะ ในโทรศัพท์เห็นแบบมืดบ่พี่น้อง ครึ้มๆ แฮงเด้ แต่ว่าอาจจะแจ้งในโทรศัพท์น้องบีเนาะ ตกแต่มื้อวาน งาด งาดอยู่คราวหนึ่ง ก็มาตกอีก งาดหมายถึงหยังล่ะน้องบี งาดหมายถึงหยุดพักหนึ่ง <coughs> หยุดพักหนึ่งก็ประมาณพอครึ่งชั่วโมงบ่บุก็มาตก พายุ พายุเข้า มืดจ้ะนะ มืด ใบขามกะโลนคักคักพุ้นนะ กวาดบ่ได้ แฮ่งต้องเอาไม้กวาดก้านมะพร้าวมากวาด มันจั่งสิกวาดได้ เพราะว่าพื้นมันเปียกเนาะ น้องบีก็สิขอตัวไปกวาดเฮือนก่อนพี่น้อง พามาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ยามมื้อเช้า แต่มื้อวานนี่ล่ะ ตกมา ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ เนาะ ที่รอติดตามให้กำลังแรงใจน้องบี กะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ต่อให้ยอดวิวบ่หลาย แต่ว่าพี่น้องอยู่คอยอยู่เบิ่งให้กำลังใจน้องบีกะมีแฮงใจแล้วล่ะเนาะ รอติดตามคลิปต่อไป มื้อนี้ขอตัวล่ำลาไปก่อนพี่น้อง เฮ็ดเวียกก่อน กราบสวัสดีจ้า